สวัสดีค่ะ เรามาทำข้อสอบสสวทป สาม กันนะคะ สำหรับโจทย์นี้บวกลบคูณหาร คุณคุณไหมคะ จะมีบางคลิปที่คุณอาสอนหลักการไปแล้วเนาะ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของ หกสิบสาม บวก หนึ่งพันสองร้อย หาร หนึ่งร้อย บวก สิบสอง คูณ สี่ ลบ สิบหก ถ้าก่อนหน้านี้ใครได้ดูคลิปเริ่มต้นของคุณอานะคะ จะรู้เลยว่าถ้าเราเจอโจทย์อย่างนี้เราต้องทำอะไรก่อนคะ เราจะต้องหาหารและคูณก่อนเลย ใช่ไหมคะ นอกนั้นก็อย่าเพิ่งแตะต้องเขาใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเรามาหาหารกับคูณก่อนนะคะ หนึ่งพันสองร้อย หาร หนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หาร หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือตัดศูนย์บนล่างได้เลย จริงๆ หนึ่งพัน หารสอง หนึ่งพันสองร้อย หาร หนึ่งร้อย ก็คือเอา หนึ่งพันสองร้อย ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง ถ้าเราทำเป็นเศษส่วนใช่ไหม มันจะได้ดูง่ายๆว่า อ๋อ ตัดยังไง ตัดอย่างนี้ ชึบชึบใช่ไหมคะ อันนี้คุณอาตัดให้ดูนะคะ ตัดไปเลย อ่ะ ดังนั้นขอยกตัวนี้ลงมา ตัวนี้จะเป็น หกสิบสาม บวกกับอะไรคะ อ่ะ ตัดศูนย์ไปแล้ว เหลือ สิบสอง ส่วนหนึ่ง คือ สิบสอง ใช่ไหมคะ บวกกับอะไรคะ สิบสอง คูณ สี่ เป็น สี่สิบแปด แล้วก็ลบอะไรคะ ลบ สิบหก เห็นไหมคะ จบแล้ว บรรทัดต่อไปได้อะไรเอ่ย อ่ะ เราก็บวกลบเลขปกติเลยค่ะ หกสิบสาม บวก สิบสอง ก็เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า เนาะ อ่ะ ค่อยๆเขียนไปทีละตัว สี่สิบแปด ลบ สิบหก เหลือ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ เจ็ดสิบห้า บวก สามสิบสอง ข้อนี้ผลลัพธ์ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ จบแล้วค่ะ